สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ กลับมาถึงบ้านสวน ก็เจอกล่องพัสดุเลยนะคะ ข้างในก็เป็นผลไม้นะคะ จากใต้โดยตรงถึงบ้านสวนเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าข้างในเป็นอะไรนะคะ โอ้ลูกใหญ่อีกแล้ว ทุเรียนโอ๊ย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  เพราะว่ากล่องมันสูง ทุเรียนนะคะ ลูกใหญ่มากเลย ลูกหนึ่งนี่ไม่สี่โลก็ห้าโลนะคะ นี่ใหญ่มาก เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ ให้ดูตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ ใหญ่มากๆเลย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณสมร USA นะคะ ผู้ใหญ่ใจดี คราวนี้คุณสมรมีให้ มีให้อ่า ให้แม่นกนาแกหนึ่งลูก ให้พี่น้อมหนึ่งลูก แล้วก็แอดล้อมอีกหนึ่งลูกนะคะ ขอบคุณคุณสมรมากนะคะ ไม่รู้มันสุกหรือยังนะ ไม่รู้เขาดูยังไง ขอให้คุณสมรมีสุขภาพที่แข็งแรงคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนา เป็นที่รักใคร่ของคนทั่วไปเงินทองไหลมาเทมา จะทำกิจการใดๆขอให้เจริญรุ่งเรือง แล้วก็ลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ เดินทางไปไหนมาไหนแคล้วคลาดจากพยานอันตรายใดๆทั้งปวงนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ รวมทั้งครอบครัวของคุณสมรทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณสำหรับความดีที่คุณสมรทำขอให้ส่งผลให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณสมรนะคะ ขอบคุณนะคะ <laughs> ใหญ่มากนะคะ ไม่รู้มันมันสุกหรือยัง เดี๋ยวรออีกหน่อยก็ได้ เดี๋ยวจะพาเดินชมตลาดกุดเรือคำนะคะ วันนี้เป็นวันพุธมีตลาดนัด เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง และแอดลอมจะได้อะไรไปทานบ้างนะคะ
คอยปากไม่ได้
ปลาใหญ่ก็มีปลาน้อยก็มี
หมอนทองโลละเก้าเก้าบาท ไม่ถึงร้อยนะ หมอนทองร้อยนึงแพงเก้าเก้าบาทถูก อืม
ตกลงกันได้แล้วก็
แตงกวานี่ถุงเท่าไหร่คะ
ยี่สิบบาทค่ะ
กำละทำไมนี่
กำละสิบบาทค่ะ
ยี่สิบบาทครับเจ็ดเจ็ดได้หลาย
แซ่บกัน
ไปผัดกะเพรายอดกะเพรามันเยอะ
อ๋อเออที่เราจะไปตำส้มต
ยอดกะเพรามันเยอะ อ่อนๆน่ากินใบกะเพราอ่ะกะเพราแดง
ำกะเพราพี่ก็เยอะ
โล มันเต็มสวนอยู่กะเพรา โลละบ่
มาชิ้นหน่อยชิ้นใหญ่ก็เลือกได้เลยค่ะ
ห้าบาทครับสามอย่างห้าสิบครับ
สวยแน่นๆหนาๆค่ะเองนะยาย บ่มีหรอก ก็ไม่มีแค่
ตัวก็เหลือนะคะหนึ่งโก เก็บมาใหม่ๆจ้า